ทุกคนรู้ไหมที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือเมรุเผาศพ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
ฮะ ใช่เหรอ นี่เมรุเหรอ ฉันนึกว่าบ้านแกเสียอีก
อืม
โอ้ย
ไม่เห็นรู้เลย
อา
โอ้ยพวกพี่เล่นกันแล้วอ่ะหนูยังไม่เล่นเลยนี่แบบนี้เนี่ยเขาชื่อแบบอะไรนะพี่แจ๊
<chuckles> นางรำ
นางร
นางรำ
โอ้ my god พี่พี่กิตบอกว่ามันมีเบบี้ทีด้วยอ่ะพาไปดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ ไปดูเปล่า
ดี
ไปดูเปล่านี่
เหมือนเดี๋ยวก่อน
พี่มา
ๆ ตอนนี้ฉันเห็นเหมือนคนคนหนึ่งที่เขากำลังมีหู เขากำลังยืนแบบหน้ามืดตามัวอยู่ตรงนั้นน่ะนั่น
เป็นไรอ่ะ
นั่นเขาตัวจริงเปล่าเนี่ย
หน้ามืดด้วย
โอ้ย
อุ๊ย เป็นไร อะไรติดคออะ
เป็นไรอะ
ผีเข้าผีเข้าผี
ำปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปเถอะ
อุ้ยน่ากลัวม
เข้า
โอเคโอเคหนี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 
าก
เราอยู่ในแบบผีนางร
วู้ นานๆทีจะได้เล่นแบบผีกับทุกคน
ำโอ้โห
เฮ้ย
กลับมาอีกแล้วรู้สึกว่าเขาจะมี story มาใหม่ด้วยนะทุกคน
ใช่หรอหนูกลัวนะดิ
ใช่ไม่ต้องกลัว
โทษทีนะนี่เบบี้ทีแล้วเหรอ
ใช่พี่
เบบี้
ใช่นี่
กิตบอกมัน
ทีจ้ะ
Baby Three อะ
คือเบบี้ทีอ่ะ
ดู
ฉันนึกว่า
ไม่
ๆๆมัน
มันเป็นกุมารทอง
มันตาเหล่ด้วย
ไหนดูดิ
เฮ้ยมันมองตามเรา
ไม่ตามกลับอีกนะ
อุ้ย
ใช่แต่มันตาเหล่นะ
จริง
เฮ้ย นายก็อย่าเอามันไปตรงจมูกสิมันก็เหล่ด
แต่ว่าทุกคินก่อนที่เราจะเข้าไปเราจะมาทำความเคารพซะหน่อยพี่กิตนั่งแล้วอ่ะ
เออ พี่กิต
อ้าวมันเป็นเก้า
ก็นี่ไงพี่กิจลบหลู่สุด
พี่กิตหน้ามืดเลย เออ
สุดๆเลยอ่ะ
มันมันเป็น
จำเป็นหรือ
อาระปา
เก้าอี้
เอาล่ะ
ทำความเคารพฉันได้เลยตามสบาย
หนูจะทำความเคารพพวกพี่นะฉะนั้นพาหนูเข้าไปเล่นแบบนางรำด้วยเพราะว่าหนูกลัวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ได้เลยเพราะว่า
โอเค let's go
เราคือผู้มีประสบการณ์
โอเค
ตามพวกเรามา
Let's go
ฉันไม่เคยมีประสบการณ์นะฉันไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
ไม่จริง
ผมไม่เชื่อ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสิบหกวิสิบหกวิ
เข้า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 
ฉันมาแล้ว
มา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 เขาบอกแบบนี้เป็นแบบฝีมือคงไทย
เตรงเตรง
น่ากลัวสิ
ไม่
เตรงเตรง
แบบผีไทยเรารู้อยู่แล้วว่าน่ากลัวขนาดไหนอีสานสตูดิ
อุ้ยอีสานสตูดิโ
อีสานสตูดิโ
โอ
อ
อ
มีอึ่งอ่างด้วย
เตรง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 
น่าเป็นคางคกนะ หลังขนาดนั้น
อึ่งแซ่บ
นางรำ
นางแหลม
โอ้โหมืดมากเลยอะทุกคน
เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ
เออ มืดจริง
ว้าว
เฮ้ยมืดแต่ยังดีที่เราพกไฟฉายมานะปาง
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่เหรอหนูอยากรู้เรามาทำไม
เราจะมาล่าท้าผีไง
มาอิเวนต์เรามาอิเวนต์
อ๋อมัน
เออ เรามีอิเวนต์ใหม่ล่าสุดนะ
เรามาล่าท้าผีกันไง
ใช่ เข้าใจละ
ซึ่งที่นี่เขาบอกว่า
อาให้ปางขึ้นไปดูอิเวนต์
มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขานะตายอย่างทรมาน
อ๋อ
เขาเคยเป็นลูกศิษย์นางรำมาก่อนอะ
มากไหม โอ้
ฮะ
ฮะ
เปิดประตูเปิดประตู
เฮ้
เฮ้
โอ้โห
ย
ยโอ้
เสียง
อุ้ยอีเวนต์
อิเวนต์ใหม่ล่าสุด
อลังการ
อ๋อ อิเวนต์ใหม่
นี่เราไม่กล้าเล่นเลยนะนี่ขอคนไม่เล่นนะ
เฮ้ยตรงนี้มี ตรงนี้มีโลงศพอยู่เขาทำพิธีพร้อมเลยปัง
จริงมี
โอ้โห
สาธุ
ทูบมีอะไร
โหโห
โอ้พี่ไม้ลบหลู่เกินอ่ะ
โอ้ นู่นปางเขาบอกให้ไปเอาเชือกสีแดงทางซ้ายมือน่ะ
โอเคหนูจะไปเอา
ไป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 เฮ้ยมันมีตัวอะไรไม่รู้เดินอยู่
ฮะ
ฮะ
มัน
นี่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 
เออมันมันเป็นเหมือนดูกอะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เลือกกัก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 
มันไม่ทำอะไรเราหรอก
มันกระดู
ลูกกอกเหรอ
มั้งไอ้ตัวเนี้ย ตัวมันเล็กนิดเดียวเองอะ
มันดูน่ารักดีนะ
เออน่าจะเป็นลูกกอก
มันเก็บได้ แต่เขาบอกว่าเราต้องมีอะไรด้ายสีแดงอะ
อันนั้นไงหนูเจอได้สีแดงแล้วเดี๋ยวหนูจะไปเก็บลูก
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ให้ปางไปจับเลย
กอกให้ กดกดโอเปน
มันไม่น่าจะโอ้โฮ ใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย ยักษ์
เฮ้ยผีมันเล่นกับเจ๊
ไม่ใช่แล้ว
ไปจับไปจับเร็วไปจับ
เลิกกักเลิกกักเลิกกัก
เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนี้เจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เลิกกัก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 เฮ้ยไม่มีหลายตัวเลยนะเนี่ย
อยู่นิ่งๆลูกกัก
โอ้โฮมันมีหลายตัว
ใช่
ฉันจะกลับจับแกไปโชว์ที่งานวัด
วู้ฮู้
จับมัน จับเลย จับเลย
แล้ว
ลูกกอกมี
เย
ไงต่อ
เขาด้วยนะดูดิ
ถือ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 
้
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ยฉันว่าเราควรเอามันไปทำพิธีนะมันเฮี้ยนมากอะ
ตรงไหนอะ เผาได้ไหม
มันมีโชว์ไหมปางมันโชว์มันตรงไหน
โอ้ข้างหน้านู่นไกลๆนู่นเลยอะ
เฮ้ยตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีลูกกอกอีกตัวหนึ่งอะฉันว่าเราลองเดินรอบๆบ้านดูก่อนดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่
หรือว่าจริงๆ
เออ
ที่นี่ดูบรรยากาศหลอนน่าดูเลย
แล้วพวกเราควรจะช่วยกันจับอะ
โอเคเดี๋ยวฉันช่วย
เฮ้ย ตรงนี้มีบันไดด้วยปัง
โอเค โอ
เราขึ้น
ฝั่งนี้ก็
้
บันไดไหม?
มีฉันลองเข้าไปในประตูเอ้ยประตูนี้มันล็อกอะ
อาจจะต้องขึ้นบันไดไปนะเพราะว่าตรงนั้นเขาบอกว่าให้เอาลูกกอกไปไว้
ต้องหากุญแจเหรอ?
ต้องหากุญแจ
ตรงนู้น
ข้างล่างไม่ใช่เหรออยู่ข้างบนข้างล่าง
โอเคเปล่า
หนูขึ้นบันไดแล้วนะ
ว้ายอะไรอะ
อุ้ย
เอ้
ผีหลอก
มีหลอกอ่ะ
อ้าตกใจหมดเลย
แม่
ไม่น่า
เฮ้ย
ลูกกอก
ใช่ทางนั้นมั้ง ฉันว่า
มันจะหลอกกี่รอบอ่ะน่ากลัว
หลอกสิบรอบ
ฉันว่าประวัติของเธอเนี่ยคือก่อนหน้านั้นน่ะเธอเป็นนางรำที่สวยมาก
แต่ตอนนี้เธอแบบ
แล้วเคยเธอก็
นะ
เหี่ยวมากอ่ะ
โดน โดนลักพาตัวไปในป่าในยามค่ำคืนตอนที่เธอกำลังจะกลับบ้านน่ะ
อุ๊ย ทุกคนตรงนี้มันมีเหมือนเป็น
อะไรอ่ะมัน
เจดีย์อะ
มีด้ายแดง
คือโกรธหรือเปล่าพี่แจง
โกรธหรือเปล่าเธอบอกว่าเจดีย์อะ
ไม่รู้อะ มันใหญ่อะ
โอ้โหแล้วที่นี่มีโลง
อุ้ย
เฮ้ยในนี้ในนี้มีกุญแจสองอัน
ศพเต็มเลย
อ่า
ต้องเก็บไหม
ฉันดูในศพก่อน
ผมผมเก็บสีแดงแล้วกันนะกับ
งั้นเดี๋ยวฉันเก็บสีเหลืองให้
โอเค
โอเค
อันเดี๋ยวหนูเตรียมเอาอันนี้ไปให้ใส่ไหลูกกอกก่อน
ถ้าอย่างงั้นน่ะ ฉันว่าเอาไปเผาก่อนไหม ฉันเจอทางแล้วไอ้ปางตามมา
ทางพี่ไม้หรือเปล่า
โอเคมา ทางนี้
ฉันอยู่นี่
ข้างล่างข้างล่าง
ทางนี้ทางนี้
ข้างหลังข้างเอาไปนี่เหรอ
ทางนี้ ทางนี้
อุ้ย
อุ้ยมันมีเหมือนเป็นเตียงผู้ป่วยเลยดูดิที่มีเทียนอยู่อะ
โอ้หรือว่าที่นี่คือวัดอะวัดที่แบบ
มันไม่ใช่วัดแล้วฉันคิดว่าอาจจะ
เหมือนบ้าน
มีสถาน
เป็น
เรือนไทยนะ
พยาบาลอะ
ห้องพักของเอ่อพวกนางรำอะที่
ของนางรำ
โอ
เขาแบบ
ปะ
เฮ้ยกุญแจ
้
รำทำพิธีฉันมีฉันมีฉันมี
เหลือง
เปิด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 
นิมิตทองคี
ว้าว
โอเค
ถ้าได้ยินเพลงด้วยน่ากลัวจัง
ข้างในไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไม่มีอะไรเหรอ
เปิดดูในเกได้ไหมเฮ้ยด้านล่าง
มีด้ายแดงหรือเปล่า?
ฉันเห็นเงาด้านล่างมีผ
เฮ้ย เจีอ
ลูกกอกอยู่
ๆ ฉันเจอด้ายแดง นี่
โอเค
ไปลงไปข้างล่างกันทุกคน
ไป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 
ฉันจะเปิดดูทุกห้องเลยนะ
เฮ้ยพี่แจงไม่เอามาเหรอเดี๋ยวฉันเก็บให้นะนี่นี่แบนเดดอะฉันไม่รู้ต้องใช้ไหมอะแต่เขามีก็อาจจะต้อง
ฮะ โอเค
ฝั่งนี้ไม่มีฉันลองเปิดเช็คเก๊ก่อนเอ้ยตรงนี้ก็มีด้ายแดงเหมือนกันอะ
ใช้อะ
ฉันไม่รู้ว่า
ถือเลย
หนูถือได้กี่คนนะ
อันเนี้ยเราจะต้องเอา เอาไอ้ตัวพวกนั้นน่ะไปใส่ตรงนู้นน่ะกี่ตัว เราไปดูกันก่อนไหม?
อ่ะไปดิไป
โอเค
ไปดูก่อนไปดูก่อน
โอ้ย
อุ้ยทำไมเสียงประตูมันดูหลอนๆแปลกๆ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ใช่ทางเนี้ย
ทางนี้แหละ
ใช่เหรอ โอเคไป
โอ้
ๆ ๆ
เฮ้ยฉันเห็น skeleton ตรงนั้นอะ
เห็นเหมือนกัน
เน่ๆๆเชือกในมือฉันมันสั่นไปหมดแล้ว
พี่ไม้มันไม่กลัวเลยเฮ้ยเจ๊แบงทุกคนมี
เฮ้ยหมูหัน
อะไร
หมูหันด้วย
อุ้ยกินได้
ว้า
นั่นไม่ใช่
ไหม
ว
หมูหันแล้วนั่นมันหมูหงาย
เออเออใช่
น่ากินอะ
เออ
อุ้ยน่าแซ่บอะ
ฉันได้ยินเสียงเพลงแปลกๆนะมันมันเหมือนข้างในมันมีการ
โอ้
ปาร์ตี้เหรอ
บรรเลงบรรเลงเอิงเอย
เขาเปิดวิทยุ มีคนเปิดวิทยุ
โอ้โห ทุกคนตรงนี้มีแต่หุ่นที่มีด้ายแดงพัก
เฮ้ยมาแล้ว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 
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
จับเลย ๆ ๆ
นี่แน่
น่ากลัว
ทางนี้ทุกคนทางนี้ทุกคน
ได้มาแล้ววู้
เจอแล้วๆ
เฮ้ยฉันเห็นหม้อแล้ว
เฮ้ยฉันเห็นหม้ออันเบ้อเริ่มเลยตอนนี้นี่นี่
อุ๊ย ใหญ่มาก
หม้อสีแดงเขา
อ่า
นี่
บอกว่าถ้าเราเจอกับดวงวิญญาณร้ายเราต้องเอาดวงวิญญาณร้ายเนี่ยผนึกด้วยด้ายแดงและใส่ลงไปในไหเพื่อถ่วงน้ำ
หนูจะวางหนูจะวาง <gasps> โอเคจ้ะแต่ว่าเราต้องถ่วงกี่ตัวเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย มันกรีดหกตัว
อุ้ย
ว้าย
หกตัว
หกตัวหกตัวหกตัว
นี่เราส่งเองนะ
เฮ้ย จะเจอข้างบนนี้ตัวหนึ่งอีกนับไหมนี่นับไหม
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อันนั้นมันถูกแขวนไว้นี่ไอตัวนั้นมันไม่มีชีวิตแล้วเราต้องการตัวที่มีชีวิต
เออ
แล้วหนูถามจริงนะ
อันนั้นไม่น่านับนะ
ว่าไอตัวนางรำที่มันตายแล้วนี่มันยังจะมาล่าเราไหม
เฮ้ย ทำไมมันอยู่มุมเนี้ย
ปางฉันเจอชฎาด้วย
อะโอ้
นี่อาจจะเป็นชฎาของเธอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของหนู ของคนที่บันได
โอ้โฮ
ไม่ของเธอในที่นี้คือของเธอที่ตายอ่ะโอ้โ
โอ้
อ๋อ
ห
ตัวไหนคือตัวจริง
โอ้
โอ้โหใครจะกล้าเข้าไปเอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ไม่รู้อะ
ฉันเห็นฉันเห็นรอยนิ้วมือตรงฝาผนังด้วยไปดูกัน
ไหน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 
เฮ้ย
ใครมาป้ายไว้
คือเอาจริงๆทุกคนช่างสังเกตมาก
นี่นี่ตรงนี้เห็นไหม
โอ้จริง
กุญแจเขียวฉันเก็บแล้วกัน
อุ้ยแล้วเงา
รอยเลือดอะ
เงาของนางรำที่เป็นหุ่นปั้นนี่เหมือนจริงจริงๆ
โอ้ มีหุ่นหนุมานด้วยอะหัวโขน
หัวหัวหนุมาน
เฮ้ยเฮ้ยมันขยับเป้ามันขยับเป้า
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
ไม่มีไม่มี
ไม่หรอก
ยังนะตอนนี้ยังนะ
ฮะ แสดงว่ามันจะเหรอไม่นะ
โอเค
ฉันเสียวหลังมากเลยอะ
มีหัวพ่อปู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนไหว้ก่อนสาธุ
สาธ
สาธุ
สาธุ
ุ
ถ้าหนูออกไปได้หนูจะไม่กลับเข้ามาอีก หนูสัญญา
พอเราดูแท่นที่ทำพิธีแล้วเนี่ยฉันรู้สึกว่าแท่นนี้มันเหมือนแบบ
อ่ะฮะ
มีการคิดไตร่ตรองมาแล้วนะว่าอยากจะกักขังดวงวิญญาณอันนี้อ่ะดูดิข้างบนอ่ะเขาพัน
อืม
แต่หนูพูดจริงๆ
เชือกแบบเส้นใหญ่มาก
พูดจริงๆว่าไอ้ลูก
ใช่
เฮ้ย
กอกเนี่ยมันน่ารักนะเนี่ย
นั่นนั่นนั่นมีลูกกอกตัวนั้นตัวหนึ่ง
อะไรอะ
ใช่ แต่ว่าไม่มีเชือก
พี่ไหม
เดี๋ยวหนูไปเอาเชือกก่อน
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงหัวเราะนะ
ฮะ
ฮะ
แฮ
ฉันก็ได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนกันอาจจะเป็นลูกกอกที่กำลังหัวเราะอยู่ก็ได้
่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเป็นผู้หญิงนะลูกกอก
อืม
ว่าไม่น่า
ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
มันสั่น
เธอรู้ได้ไงว่าลูกกอกไม่ใช่ผู้หญิงฉันดูแป๊บ
อุ๊ย อะไรมันสั่นๆน่ะ
ทำไมมันสั่น
นี่นี่นี่มันเดินไปตรงนี้พี่กิตมีเชือกปะ
มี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 ไหน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ ติ๊งตุ้ง
นี่ไงปังปังฉันเห็นเชือกอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวจะไปเอาก่อน
หยิบเลย
ว้าย รอฉันด้วยฉันไม่อยากอยู่คนเดียว
มีจับลูกกอกก่อน
จับยังจับยัง
เฮ้ยไอ้ปางฉันมี ฉันมีกุญแจนี้
เปิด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 
กระพรึก
ตรงนี้มีห้องน้ำนะทุกคน
เฮ้ยเต็มเลย เต็มเลย
ว้าย
เต็มเลย
ลูกกอกเต็มบ้าน
อะไรอะ
ลูกกอกลูกกอกไม่มีลูกกอกแล้ว
หยุด หยุดนะ
โห
หนูมีหนูมีหนูมี
จับแล้ว เอาล่ะ จับคนละตัวสองตัวนะ เราจะได้ออกไปจากที่นี่กัน
เฮ้ยปาง เมื่อเมื่อกี้มีเหมือน
มันหายไปแล้วอะ
เหมือนมีคนอยู่ข้างบนนะ
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างบนน่ะ
ประชาชนหรือเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวฉันดูให้
อาจจะเป็นทีมอื่นที่มาล่าผีเหมือนเราหรือเปล่า
ว่าจะขอความช่วยเหลือวะ
อุ้ยห้องน้ำน่า
ฉันได้ยินเหมือน
เฮ้ยมีอะไรอะมี
กลัวมากเลยอะ
กันอะ
ส้วม
หัวเราะใหญ่เลย
ปางฉันว่าข้างบนมีคนแน่นอนเลยอะ
เอางั้นไปดูไปล่ะ
ไปดูไหม?
เฮ้ย
อะไร
ไปทางไหนอะ
นี่เดินอยู่นี่เดินอยู่นี่
อะไร ตรงนี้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 มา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 ตรงนี้
ไหน มันอยู่ไหน
นู่น
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
ฮะทำไมทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆแต่ก็ยังไม่
เฮ้ย มาเป็นชฎาเลยมาเป็นชฎาเลย
ยังไม่ตัดสิน
เราอาจจะคุยกับเขาได้นะ
โอ้ my god ตัดสินเลยแล้วกันเพราะน่ากลัว
ถ้าเราสื่อสารกับเธอเธออาจจะไม่หลอกเรา
เขาเขาเขาหายไปแล้วอะเพื่อน
จริงเจ้เขาไปแล้ว
ฮะ
ไปไหนอะ
เขาไปแล้ว
ไม่รู้นะ
ถามจริงจริงหลวงพ่อช่วยด้วยนะหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยคุ้มครองพวกเราด้วยนะ
โอ้โห หลวงพ่อยังติด
เกิดลูกชัก
มันยังมีกุญแจอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะเปิดอะตรงเนี้ย
อยู่ที่นี่เลย
แกสีอะไรครับ
กุญแจสีออกแบบทองทอง
สีอาภัสรา
ไม่มีครับผมอาภัสราโ
ไม่มีนะ
ห
อ้ย
ถ้าฉันขึ้นไปอีกเนี่ย
รือว่ากุญแจมันจะอยู่ด้านบนน่ะ
ฉันจะโดนอีกไหมนะ
ไม่หรอกมั้ง
ไม่โดนหรอกเธอหายไปแล้วเมื่อกี้อะ
เธอน่าจะหายไปแล้วนะฉันไม่เห็นเลยหืม
เฮ้ย เสียงอะไรดังอี
เสียงปาง เสียงปางร้อง
เออ
อ๋อฉันนึกว่าเสียงเปิดประตูไอ้บ้า
ฉันเองแหละขอโทษ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังวิ่งแล้ว
อะไร
อะไร
ฮะ
อะไร
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้
เฮ้ยไปไปปิดประตูปิดประตู
ข้างล่าง ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เอาประตู
ปิดไม่เป็นปิดไม่เป็น
เลย
เฮ้ยดูมือดิ
เฮ้ยโอ้โห ว้าว
ตายแน่ตายแน่ไอ้ปังเฮ้ยไปวิ่ง
ตัวใครตัวมันตัว
โอ้
วิ่ง
ใครตัวมัน
มีคนแตก
ก่อน
มีคนแตกมีมีคนแตกเฮ้ยเฮ้ยมันมันหายตัวมันหายตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาข้างล่างแล้ว
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างนะเห็นชฎาโผล่ขึ้นมา
หนูได้กุญแจมาหนูได้กุญแจมาแล้วพี่กิตกุญแจห้องสีนั่นน่ะ
แกอะไรเฮ้ยมันกำลังมันเดินขึ้นมาอย่าลงไปมันเดินขึ้นมา
โอ้โห โอ้โห
ช่วยด้วย
มันเดินตัวตรงมาเลย
กุญแจสีเงินกุญแจสีเงิน
อยู่ที่มืออยู่ที่มือหนูเฮ้ยแต่
อุ้ยอุ้ย สีอะไรตาย
แต่ว่าสีทอง ทองอมอมอ่ะ
โอ้โหหน้าเขาตอบมากหน้าเขาตอบ
ของอม มันต้อง เราต้องลงไปอีกทางหนึ่งปางเพราะตรงนู้นเขาเขากำลังไล่กันอยู่
โอเคงั้นนั้นหนูตามพี่กิตไปนะเจ๊แป้งล่อไว้
โอเคโอเค
อุ้ยเอาเขาล่อเอาจุ๊บแจงกำลังจับลูกกอกอยู่
โอเค ได้แล้ว ๆ
อ่า ไหนวะฮะ ข้างล่างปะ
มีทางลงอยู่นี่ทางลงอยู่นี่
แล้วมันตามฉันตามฉันอย่างต่อเนื่องเหมือนหนังฝรั่งแบบ action comedy
โอ้ my god เจ๊แป้งรอไว้ก่อนนะ
รอบ้าอะไรล่ะมันมันตามฉันมาเรื่อยๆ
ปางมานี่ปางมานี่
สวัสดีจ้าฉันพามันมาหาจ้ะ
อย่า อย่า
แป้ง
อย่า
เลย
อยู่ไหนอะ
เลยอย่ามายุ่งกับฉัน
สวัสดีจ้าฉันมา
อยู่หลังพี่กิตอยู่
เลย
แล้วจ้า
หลังพี่กิต
กุญแจกุญแจชื่ออะไรอะ
อัสรามาฮะ
ฮะ
กุญแจบ้าอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เฮ้ยนั่น
โอ้โฮ ห้องนี้ห้องนี้ว่างเปล่ามาก
เฮ้ยเฮ้ย เขาขำด้วย
มันตามมานี่
เฮ้ย ๆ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  เสียงมันมา
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลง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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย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 กบ
มาจากไหนเอ้า
ว้าย
กบ
ว้าย
เอายังไง
เอ้า
โอ้ย
เอ
มาเร็ว้
ยดีก่อน
โอ้โหมือมือเธอก็อ่อนช้อยยาวเนาะอ่อนช้อยยาวเหยียด
แล้วมือเธอปาดทั้งประตูบันไดเดี๋ยวนะ
จริง
อือหือ
ตอนนี้พวกเราได้ลูกกอกกี่ตัวแล้วทุกคน
เกินแล้วมั้งเนี่ย
ฉันไม่ได้อะฉันไม่ได้เธอได้หรือเปล่านะถ้าเธอได้เธอก็เอามาใส่สิ
ดูก่อน มีตัวหนึ่ง
ได้อยู่ก็เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวปางตามพี่มานี่
มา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 
ให้มันโมโห
พี่มีกุญแจสีแดง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันโมโหแล้วมันเหมือนเร็วขึ้นมันเหมือนเร็วขึ้น
ไอ้โดน
ไปพี่กิตไป
เออมันมันเร็วขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ปางถอยถอยถอย
อะไรฉันเองเอาเอาเอาโอ้โหลอย
เฮ้ยพี่กิตพี่กิต
โอ้โหนางลำลอยฟ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ปางมาดิ
า
กิต
เอาปางมา
อ่ะ
stamina
ปางมา
ปัง
ไอ้ปาง
หมด
เร็ว ๆปาง
แล้วปาเข้าไปข้างในทำไมเราปา
มันเข้าไปแล้ว
ง
มันไปแล้ว มันไปแล้วไอ้ปาง
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เออ
โอ้
เออ
เธอรีบมาเธอรีบมา
เออ
ว้าย ทำไมมันหัวเราะอีกแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันแอบอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เอาดีๆนะ
เออ
มันดักเราทุกทางเลยตอนเนี้ย
รีบมารีบมารีบมาหายอยู่ฝั่งขวาไปแล้วเตรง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 เต
เร็วลูกกอกในมือฉันสั่นหมดแล้ว
น้อยๆนี่น้อย
รงเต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 รง
นี่หน่อยน้อยหน่อย
ใส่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 
น้อย ๆ นี่น้อย นี่น้อย น้อยหน่อย
ไปเลย กรีดสิ ใครแค่สองตัวเองอะ
กรี๊ดเลย
เออ อีก สอง ตัวเอง
ฉันยังมีเชือกไปไปตามหาลูกกอกกัน
เฮ้ยปางมามาตามมาตามนี้
แน่ใจนะว่าพี่กิจเจอเฮ้ยมันมีแฉลง
อ๋อตรงนี้มันมี
เจอเจอ
ด้วยเหรอ
ไม้
นี่มีแฉลงเดี๋ยวพังก่อน
โอเคงั้นเลย
งั้นงั้นงั้นเร็วเร็วเลยพี่กิตเร็วเลย
อึ๊บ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 
เร็วๆเลยเร็ว
เร็วเลย
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ๆเยี่ยมเอ้ยตัว
นี่ผมมีกุญแจห้องนี้
เฮ้ยกุญแจสีแดง
นี้ต้องใช้ deadly key อะ
นี่ไงพี่กิตมีพอดี
ผมมีกุญแจ มาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
ไป ๆ ๆ
โอ้
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
ย
เนี่ย
อะไรเนี่ย
มีคนแขวนนางรำแล้วเผาทั้งเป็น
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่หุ่นแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้
อันนี้มันตัวแบบจริงเลยมันเหมือนที่เราเจอเมื่อกี้เลยอะ
จริง
มือยาวอ่อนช้อย ระไม้คล้ายคลึงกับนางรำ
ไม่นะ
เหมือนเดี้ยเลยเพื่อน
หนูว่าถ้าเราทำพิธีนั้นเสร็จเขาอาจจะไปสู่สุคติไหม หรือโดนกักขัง
ก็อาจจะนะ
น่าจะ ผมผมผมได้มาตัวหนึ่งลูกกอกตัวหนึ่ง
ไม่รู้เฮ้ยพอดีแล้ว
เหมือนกันน่ะฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าทำพิธีให้เขาแล้วเขาอาจจะอาจจะยังนะ
เฮ้ยอาจจะไปก็ได้
เข้าบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยฉันได้ยิน
นะ
อะฉันฉันได้ยินเสียงนะ
เสียงหัวเราะอีกแล้วจ้า
งั้นงั้น
ไปเจ้เหลือแค่ตัวสุดท้ายของเจ้แล้ว เจ้ต้องหาให้เจอ
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นห้องนี้ฮัลโหลสวัสดี
งั้นผมเอาไปใส่ก่อนนะผมมีตัวเดียว
จ้า
ฮัลโหลสวัสดีกับผมนี้จะบอกว่าเมื่อเช้าโดนนางลำดู
เอ้า
ฮะ
<chuckles>
เฮ้ยผมผมไม่หม้อหม้อมันหายไปไหนอะ
ฮะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
ฮะ
เจ้เร็วเลย พี่กิตบอกหม้อหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเก็บก่อน มาเร็วมาเร็ว
แล้วผม
โอเคฉันได้แล้วหนึ่งตัวปางปางเธอมีเชือกอีกไหมในห้องนี้มีอีกตัวหนึ่งนะ
หมดแล้ว
ฉันมี ฉันมีฉันมีเชือก ฉันมีเชือก
นี่นี่ในห้องนี้เออเอาเลย
ได้ยังเพื่อน
อุ้ย
ไม่เราไม่เห็นหม้อไหม
ในบ้านนี้น่าจะมีฝุ่นเยอะแล้วเธอจามเยอะอะ
เฮ้ย
ไม่ไหวเลยนะฝุ่นอะ
ไม่เห็นหม้อ
ฮะ
หม้อหายไปไหน
ฮะหม้อหายเหรอ
นางรำมันเอาหม้อหนีไปเหรอ?
หม้อไปไหน
มันคิดว่ามันเป็นจิ้มจุ่มหรือไงอะยกหม้อไปมา
มันย้ายหม้อเหรอ
ยกหม้อหนีเหรอ
มันเอาหม้อไปไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเขา
เฮ้ย ๆ ๆๆ
เออเสียงหัวเราะ
หัวเราะใส่เราอะ หัวเราะอาด
เสียงหัว
เอาแล้วทำไงอะ
อ้าว หม้อหายจริง
หม้อหาย
หายจริงไหม
หนูว่าเราอาจจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลนะ
ทำไงอะ เราลองขึ้นไปดูข้างบนไหมหรือว่าจริงๆแล้วหม้ออาจจะลอยขึ้นไป
หรือว่าเมื่อกี้พี่ไปไปเอา
จุ๊บแจงเธอกำลังคิดอยู่ว่าเธอจะเอาใส่หม้อเล็กใช่ไหมหรือไม่
ใช่
มันไม่ได้
ทุเรศ
เมื่อกี้พี่เอาชะแลง
พี่กิตไปทำอะไรมา?
ชะแลงไปงัดประตูไงแล้วสงสัยหม้อเลยพังไปด้วย
หม้อแตก
เอ้างัดหม้อด้วยเหรอ
เกี่ยวเลย
นะเอาเอามาโอ้ย
เราขึ้นไปดูด้านบน อะไรอ้าวว้าว
ว้าย <chuckles>
ทุกคนหม้อกลับมาแล้วหม้อกลับมาแล้ว
เอาหม้อมาไงอะ
น่าจะตกลงมานะ
เออ
นั่นส่งมาเรื่อยๆ
อยู่ดี ๆ มันก็มา ต้องยืนเฝ้าไหมเนี่ย มันจะหายไปอีกไหม?
ไม่หรอกคราวนี้แหละ
เฮ้ยอย่าไปทำอะไรมากพี่กิจเลิกถือชะแลงนะ
เออ
พี่พี่ไม่เอาชะ
ตอนนี้ฉันบอก
เออเดี๋ยวหม้อ
แลงมาไง
เลย
แตก
อยู่ดีๆไปเคาะเคาะหรือเปล่าเคาะอะ
เออชะแลง
อืม
ฉันใส่แล้วฉันใส่แล้ว
ถือไป ไปฟาดหม้อ
เหลืออีก สอง ตัวฉันว่านะ เราไปหาเชือกข้างบนไหม ข้างบนน่าจะมีเชือกอีกอะ
มีอีกตัวหนึ่ง
ไม่กลัวนางรำหรอ
โอเคพี่ไม้ใส่เลยพี่ไม้ใส่เลย
ใครเอาเชือกไหมผมมีอันนึง
ให้ปาง
เออตัว
เอาไป
ให้ปางไป
สุดท้ายเพื่อน
งั้นเราต้องรีบไปหา
ตัวสุดท้ายทุกคนเราต้องหาให้เจอ
ไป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 
ข้างบนแหละ
หน้าที่ปางเลย
น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย
เฮ้ยแต่ข้างบน
น้อย
น้อย
นางรำมันอาจจะอยู่ก็ได้นะปาง
หน่อย
ถ้ามันจะมา
โอ้ยเนี่ยสั่นแล้ว
ไม่เห็นมันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยจะได้ยิน
สั่นใหญ่แล้ว
นะฉันไม่เห็น
เสียงเปิดประตูดังเอก
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า?
เออหนูว่าข้างล่างมันก็มาได้นะ
ไอ้มันสั่นนะทำไมมันสั่น
ไม่มั้ง
เอ้าทาง
ผมอยู่
ปาง
ตัน
บนมันอยู่บนมันอยู่บน
มาผิดทางเราไปต้องไฟฝั่งขวา
เฮ้ยมันอยู่นู่น มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น
มันอยู่บนอยู่บนโอ้โหลำโอ้โห
โอ้โหมานี่
เฮ้ย
ลำ
สิจ๊ะ
เฮ้ยรอบนี้ลำแล้ว
อุ๊ย
น้อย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 อ่อน
น้อยน้อยน้อยหน่อย
โอ้โห
ช้อยมาก
ปีกลายเวอร์ เล็บยาวนะเนี่ย
เพิ่งเห็นว่าอ่อนช้อยขนาดนี้เมื่อกี้เป็นทีโพส
อืม
งามแสงเดือนมาเยือนสองหน้า
อือหือ
งามใบหน้าเข้าสู่วงร
<chuckles>
อันนี้เราก็ลบหลู่เอ้ย
ำแล้วเราแล้วเราจะกล้าขึ้นไปไหมล่ะอะไร
ว้าย
ต่อหน้าเลยอะต่อหน้าเลยพี่แจง
มันมันหายไปแล้วอะ
มันหายตัว
ไม่รู้อะเผื่อ
อุ้ย
เผื่อมัน มันอยู่ข้าง ๆ แกนะ
ไม่ไม่ไม่เอาอะให้อยู่ข้างเจ๊แป้งเลย
เฮ้ย ถ้ามันหายไปแล้วเราก็ขึ้นขึ้นสวนไปเลยไป
เออๆ ๆ
ไปดิ
จริงๆขึ้นเลย
สวนทาดา
สวนยัง
มีไหมมีไหม
ไม่อยู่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 อยู่ตรงไหนนะฉันได้ยินเสียงกระดูกนะ
ข้างบนนี้มีเพลงแต่เป็นเพลงคลาสสิก
มีเสียงกระดูกเหมือนกันอยู่ในห้องเปล่า?
ไม่รู้ว่าเสียงกระดูกของไอ้ตัวน้อยๆหรือว่าเสียงกระดูกของนางรำ
เปล่าเสียงกระดูกของ
ที่มันลั่น
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรอ๋อเหรอกระดูกพี่กิดลั่น
พี่เอง เสียงกระดูกพี่เองเวลาเดินมันก๊อบแก๊บ
กระดูกลั่น
เหรอ
กระดูกอยู่ในห้องนี้แน่เลยอะสวัสดีจ้า
มีไหม
มีไหม?
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
นี่ไงมันวิ่งมาแล้วฟางฟางหยิบเลย
หยุด
สวัสดีจ้า
หยุด หยุด
ไหนไหน
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้ากระดูก
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
เฮ้ยมันไม่หยุดเว้ย
ไม่หยุด
ฤทธิ์มันเยอะ
ลูกกอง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 
ไปฤทธิ์มันหมดแล้ว
เฮ้ย ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วระวังนะ
โอเคไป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 
ไปเราต้องเรา
นางรำมันต้องดักหน้าเราแน่เลยอะเพราะว่ามันตัวสุดท้ายแล้วอะ
เราเราต้องเป็นตัว เราเป็นตัวแทงให้ปาง
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
ฉันจะสู้เพื่อนน้องของฉัน
นี่
ไม่
สู้
ปางมานี่มานี่
ฉันได้ปางเป็นตัวแทงค์ให้
ไม่ยอมถดถอย
ปางแข็งแกร่ง
พี่ไว้อย่าดันหนูเด้หนูกลัว เฮ้ยออกทางไหนพี่กิตไปไปไป
อยู่ชั้นล่างใช่ไหมแท่นทำพิธีอ่ะ
ชั้นล่างครับ
ล่างล่างล่าง
ไปไป
โอ้โอ
อะไร
อะไรอ่ะ
เพื่อน
เฮ้ย ไปรับสล็อตก่อน
มันเฝ้าหม้อ
มันอยู่
จริงเหรอ
มันเฝ้าหม้อจริง
ไหนอะ?
ไม่
ฮะ ฉันบอกแล้วเห็น
แป้งเห็น
เชื่อ
ไหม
โอ้จริงด้วยด้วย
ๆฉันบอกแล้วมันเฝ้าหม้อจริงๆดูดิมันมา
โอ้
โอ้ปางปางมานี่มามาซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออก
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ซ้ายออก
โอ้โหค่อยๆเดินตามไปช้า
โอ้ยเอ้ยเพื่อให้เขาได้ไปสู่สุคติ
ๆ
ว้าย
โอมนะมะนะมิ
ปางใส่เลย
เผาเลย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 
อะไรปัง
เอาเลยปาเร็ว
นะมูนะมิมู
ๆ
เผาเลยขอให้ไปสู่สุคติ
มินะมะ ไปสู่สุคติ
วู
วู
้
้
เอามีดูกเดินอยู่
และแล้ว
ท่อ
ดวงวิญญาณของนางรำก็ได้ถูกปลดปล่อยหรือเปล่านะ
หรอ เหมือนเราขังเขามากกว่า
เย้
จริงเราถ่วงน้ำเขามากกว่าฉันว่า
จริง
เบ
ภาคต่อไปเขาต้องมาแก้แค้นแน่นอน
อืม
จริง
เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับการไปล่าท้าผีในวันนี้นะ ก็จบลงไปด้วยการจับนางรำถ่วงหม้อค่ะตบมือ
เย
โอ้
้
วู้
เขาจะมาแก้แค้นเรา
แต่ฉันว่าดวงวิญญาณมันไม่ไปไหนแน่ๆอะ
จริงชาว่ายังไงเราก็อาจจะต้องไปล่าอีกรอบหนึ่ง
อืมจริง มันมีภาคต่อแน่นอน
อืม
อืม เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าน้องๆมีแมปผีที่น่าสนใจอยากจะแนะนำพี่ๆนะคะ
ครับผม
สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย
เย
ว้า
้
วแล้วน้ำปางจะไม่ได้ให้ดู
ก็ไม่อยากเล่นอะไรกลัว
คนเดียว เย้
กลัว
<chuckles>
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และพี่ๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้คงต้อง
ครับ
เย้
ขอตัวลาไปก่อน
ผม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมซื้อเสื้อที่
ย
เอฟ ซี Store จ้า Zbing เอฟ ซี
ใช่ครับเสื้อ
ซื้อเสื้อจ้
Store
ศิลบัก
า
zbing ครับ
ศิลบัก
เสื้อนักเรียนสวยมากครับ
โอ้เสื้อดีอ่ะโอ้ยผ้านุ่มเลยอ่ะ
ศิลบัก เออนุ่มไหมเหรอ
จริง
อะไรอ่ะมีฟ้านุ่มด้วยเหรอ
นุ่มไหมเหรอ
<chuckles>